สวัสดีครับ ผมนั่งรถเบนซ์นะครับ ได้ชิงโชคได้แล้วครับวันนี้ <laughs> อิชิตัน <laughs> โอเคครับ นี่ครับรถเบนซ์ ของคุณคุณตันครับ ผมโชคดีครับ
ต่อไปอ่าน
ได้เลยได้เลย
ได้ครับ
เขาอยากหาอะไรไหมคะ
มาด้วยกันป่ะ
เลย
ว่า ฮะ
ได้เลยครับ
โทษนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ยินดีครับไอ้นี่กล้องเหรอ
กล้องครับกล้องครับ
มันคืออะไรอ่ะ
action action cam
นี่กล้องเอ้ยคืออะไร
แล้วมันมันมันคือมันยังไง
ตกลงพี่รู้จักกล้องไหม
มันมันไม่เคยเห็นมันยังไงอ่ะ
มัน
แล้วเราเราดูไม่ได้เนี่ยเรา
นี่นะดูได้เนี่ยดูเนี่ย
โอ้โห
จริงเหรอฮะเอ้ยขอดูหน่อย
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมกำลังถ่ายอยู่
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยฮะ
นี่ครับกำลังถ่ายอยู่เนี่ย
นี่ซื้อบนเขาอ่ะฮะ
เฮ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่สายพี่
เอาไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเอา
โอ้โห
ผมพูดนี่เป็น action cam
เท่าไหร่อะเท่าไหร่อะ
ตัวนี้หมื่นสาม
ไม่ไม่แว่นอ่ะแว่นผมชอบแว่น
แกคิดเล่นแกคิดเล่น
คิดเล่นนะ
สุโขทัยกี่โมง เร็วเร็วเลยเหรอ
อ่ะ